สวัสดีวันเด็กแห่งชาติฮะ รถต๊อกครับ น่าจะจอด เออ จอด สองศูนย์สองกำลังมา มาต่อที่รถธรรมดา สองศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะ ต้อนรับวันเด็กแห่งชาติ เราจะรวบรวมรถไฟตั้งแต่เวลา แปดโมงเป็นต้นไปนะครับ จนถึงเที่ยงวันเลยนะครับ รวมในคลิปเดียวกันนะครับ จะไปลงอีกทีนึงก็ประมาณเที่ยงกว่า นะครับ รอดูได้เลยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันเด็กผู้ปกครองหลายคนก็พาลูกหลานไปเที่ยวกันนะครับ เอาสตอมซีหนึ่งห้าสี่ วันนี้คนขึ้นเยอะมาก
โปรดตามที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่จะขบวนรถ
วันนี้ขึ้นเยอะนะครับผู้คน
จะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของ
อ๋อ
ของท่านนำ
มีเด็กนักเรียนเหมามาด้วยนะฮะ
ด้วยค่ะ
หมู่คณะนักเรียนเหมามาด้วยนะฮะ
สถานีจะมีเป็นขบวนรถ
พิษณุโลกถึงอยุธยาครับ
เที่ยวแรกขบวนที่สองศูนย์สอง
นี่
ปลายทาง
โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก
มีรถโดยสารนำสิ่งของสัมภาระ
น่าจะเหมาไปสามคันนะฮะ
หน้าขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
โห วันนี้มันเป็นวันที่เบสิกมากเลย
ที่โดยสารรถธรรมดาขบวนสองศูนย์สอง
นะครับ คนมาถึงได้เยอะขนาดเนี้ย
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
โห วันนี้คนขึ้นเยอะมาก แล้วก็มีเด็กนักเรียนนะครับ
ขบวนรถเมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสาร
เหมานะครับ จากโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะครับไปที่อยุธยา
สถานีคอ คอนกรีตบึงบรเพชรปากน้ำโพ
นะครับ โห วันนี้คนเยอะมาก ยอมรับเลยนะครับ เพราะว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยนะครับเนาะ ทุกวันเสาร์ของเดือนมกรานะครับ จะเป็นวันเด็กแห่งชาติ ตอนนี้คนก็กำลังทยอยขึ้นไปนะฮะ โห แต่คนขึ้นเยอะนะนะครับ ผมไม่ได้ไปไหนเลย ผมอยู่แต่ชุมแสง นะครับ เพราะว่าปกติถ้าวันเด็กเนี่ยก็ จะไปเออแถว บึงบรเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกที่เนี่ยนะครับ มีการจัดกิจกรรมหมด นะฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำตามที่เราพูดไว้นะครับ เราจะรวบรวมรถไฟนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ประเดิมที่รถธรรมดา สองศูนย์สอง และรถต๊อก สองขบวนแรกนะฮะ วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะ ขนาดวันเด็กผมยังไม่ได้ไปไหนเลย แต่เราต้องยอมรับนะฮะว่าคนขึ้นเยอะจริงๆนะครับ โห เด็กนักเรียนน่าจะเหมาไปสามตู้นะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม อ่า สามตู้ฮะ จากโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก เหมาไปที่อยุธยานะครับ ขบวนที่สองครับ สี่ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะลงในคลิปเดียวเลยนะฮะ ลงก็ประมาณเที่ยงกว่านะฮะ ก็จะลงคลิปวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เนาะ จันทร์ถึงศุกร์อาจจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ฝนก็โปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่หนักเท่าไหร่ ยาวๆไปฮะถึงเที่ยงด่วนน้ำหกสามสาม อัลสตอมสี่สามศูนย์เจ็ด รวมมิตรตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงวันนะฮะวันนี้ หกสามสี่ จี เอ ครับ มีหูเหมือนมิกกี้เมาส์ รู้เลย สี่ห้าห้าสาม เพิ่งมาขออภัยนะฮะ หนึ่งหนึ่งสอง โอ้ จี เอ ครับวันนี้ จี เอ สี่ห้าสามแปดนะฮะ เพิ่งจัดร้าน เพิ่งจัดร้านขายของให้ย่าเสร็จนะฮะ ไป เดินต่อ ขออภัยจริงๆนะครับ เพิ่งมา อุ๊ย นกนะฮะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจก่อน เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ จัดร้าน เหลืออีกสองขบวนนะฮะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ด ดูซิว่าขบวนไหนจะมาก่อน บสสหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง อันนี้ตู้สุดท้ายนะครับ ไปเดินกลับไปทางนู้นจุดที่เราถ่ายบ่อยๆ
โปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวนหนึ่งหนึ่งสอง
นี่นะครับยังมาตอนที่รถยังไม่ออก
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะฮะมาตอนที่รถยังไม่ออกนะครับ ก็เลยรอดตัวก็เลยมาถ่ายได้นะครับ ปวดขาแต่ก็ต้องเดินนะนะฮะ เราจะถ่ายจนถึงขบวนสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ขบวนสุดท้ายของวันนี้นะครับหมายถึงว่าขบวนสุดท้ายของช่วงเที่ยงนะครับนะ จะเป็นขบวนอะไรระหว่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับเจ็ด นะครับนะ เหลือสองขบวนรองสุดท้าย นะครับ เราก็จะจบคลิปในช่วงเช้าถึงเที่ยง ช่วงเย็นกับช่วงกลางคืนเนี่ยค่อยว่ากัน นะครับเราแค่เฉพาะช่วงเช้าถึงช่วงเที่ยงเท่านั้น นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับรวมรถไฟตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงวัน นะครับไม่ได้ถึงแบบว่าเช้าถึงกลางคืนนะครับไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ เราเอาแค่เฉพาะเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น นะครับถ้าตอนเย็นกับตอนกลางคืนไม่ได้ถ่ายอย่าว่ากัน นะครับเนาะ เอาแค่ช่วงเช้าถึงเที่ยงก็พอ นะครับช่วงเย็นช่วงกลางคืนเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง นะครับ มาเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนมุมถ่ายนะฮะ ก็ถ้าเกิดถ่ายตามปกติเนี่ยจะอยู่ห้องน้ำนะครับ
ขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
ปกติจะอยู่ตรงห้องน้ำนะครับแต่ว่าวันนี้ขอขยับมาถ่ายตรงนี้แล้วกัน
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะจอดส่งผู้โดยสารที่สถานี
นะครับ เลยจุดที่เราถ่ายตรงพี่ผู้หญิง เสื้อเขียวยืนมานิดนึงนะครับ
ปากน้ำโพนครสวรรค์หนองโพและบ้านตาก เป็นสถานีต่อไปตามลำดับ สถานีชุมแสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณ
ออกตามเวลานะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้และ
เหลืออีกสองขบวนนะครับหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดนะครับจะดูซิว่าขบวนไหนจะมาก่อน สองขบวนสุดท้ายของวันนี้นะครับ ไปสวยงามฮะหนึ่งหนึ่งสองบสพสี่หนึ่งปิดท้าย ดูพิเศษที่เจ็ดครับ ช้าสิบกว่าวันนี้ไม่เร็วเท่าไหร่ มาก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ มาขบวนสุดท้ายของช่วงเที่ยงฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อัลสตอม หมายเลขอะไรฮะวันนี้ เอาแค่ช่วงเช้าถึงช่วงเที่ยงนะครับวันนี้ นะครับ ช่วงเย็นกับช่วงคืนค่อยว่ากันนะครับ มาดูขบวนสุดท้ายของวันนี้กัน
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถ
นะครับ อัลสตอมซี สองศูนย์สอง ฮะ เดี๋ยวนะวสสสามห้ามาอยู่หน้าเฉยเลย ทำไมเอามาอยู่หน้าบอกดิจะไปชั้นสามอันนี้จะอยู่ท้ายสุดนี่ มีการสับเปลี่ยนแน่เลยไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนแรกชั้นสามจะอยู่ทั้งหมดแล้วก็สามกึ่งสองจะอยู่ข้างหลังต่อจากตู้พนักงาน
โปรดนำสิ่งของสัมภาระ
วันนี้แปลกๆนะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอาชั้นสามครึ่งสองมาอยู่หน้านะครับ ขบวนสุดท้ายของช่วงเที่ยงครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งอัลสตอม สี่สองศูนย์สอง ก็เป็นหัวจังใหม่ที่เพิ่งออกจากโรงวาระหนังมานะครับ พออยู่นานๆไปสีมันก็จะเริ่มจางนะครับ วันนี้แปลกๆนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาสามครึ่งสองไม่อยู่หน้านะครับ งงเลยนะครับไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลย ปิดท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งครับขบวนสุดท้ายของช่วงเที่ยง โหออกไปโคตรเร็ว วันนี้แปลกๆนะ โหไปอย่างเร็วเลย